ค่ะ DIY ใช่ไหมคะนี่บริเวณการใช้ตัวจบนะคะอันนี้ตัวแรกเลยเขาเรียกขอบฉากเราใช้บริเวณมุมบันไดเนี้ยเราทางลงไปเนี้ยเรากันสะดุดเนาะเราใช้ครอบฉากตัวนี้อันนี้เดิมมันก็มีครอบฉากอยู่แล้วแหละ อันนี้เราเอามาครอบมันให้ดูว่าลักษณะการใช้งานก็จะเป็นฉากลงไปแบบนี้ค่ะอันนี้เรามาดูหน้างานจริงกันนะคะว่า เราต้องเอาตัวไหนมันไปใช้ตรงไหนกันนะคะเมื่อกี้นี้เราให้รู้จักไอ้ตัวนี้ไปละที่เราเรียกว่าซิลิโคนหรือแดบนะคะเราก็ใช้เนี่ยมันจะเป็นปากต่อนะจริงๆเหมือนปากกาแล้วมันเวลาเราติดบัวใช่ไหมติดไอ้เจ้าบัวตัวนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็นี่เราติดอย่างนี้ในความเป็นจริงนะไอ้ตรงนี้มันจะอย่างนี้นะเราก็ปิดอย่างนี้ ปึ๊บไปแล้วก็มันจริงๆมันก็เทียนมันขนาดไปอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ยิงเส้น ระหว่างพื้นเนี่ยอันนี้คือพื้น SPC ใช่ไหมคะเวลาเราติดบัวไปปุ๊บเนี่ยเราก็ยิงแดบ อีตัวนี้เองปึ๊บไป ส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมเอาสีเข้ากัน ไม่เข้ากับบัวก็เข้ากับพื้นไปเลยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็แต่เส้นบนเนี่ยเราจะใช้แดบสีเข้ากันกับผนังนะคะโอเค ก็ตรงนี้ตัวส่วนของบัวเราก็วิ่งยาวไปเลยนะคะตัวนู้นก็ตามความยาวของบัวก็2 เมตร 40กับ3 เมตรนะคะ สีเรา แล้วแต่ความชอบเลยค่ะบางคนก็ใช้ตัดกันเหมือนอย่างนี้นะคะบางคนก็ใช้ไล่โทนเดียวกันกับสีพื้นหรือ บางท่านก็ใช้ไปเข้ากันกับสีผนังก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านหรือความชอบเลยนะคะเพราะเรา DIY เองก็ไม่ต้องเกรงใจใครนะคะเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะโอเคแล้วก็ถัดมานะคะ บริเวณตรงส่วนนี้ค่ะตรงส่วนนี้ เราเรียก ตัวที่เราจะใช้ นะคะ ตัวนี้เราเรียกตัวจอย ตัวจอย ตัวจอยหรือตัวทีนะคะนี่ตัวนี้เอามาใช้บริเวณอย่างนี้คือห้องต่อกับห้องนะคะแล้วเราต้องการจบความเรียบร้อยนี่มันต่างสีกันเราก็เลยใช้ตัวจอยหรือตัวทีเข้าลงไปแบบนี้ มันก็จะเก็บไอ้ช่วงข้อต่อชิดของตัว SPC นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ นอกจากตัวบัวแล้ว บางท่านถ้าทำ DIY เองเราอาจจะไม่ได้เนี้ยบเหมือนกับช่างเขาทำนะคะเพราะว่าช่างเนี่ยเขาจะตัดเฉลียงเวลาเข้าบัว อันนี้บางคนก็แล้วแต่บางคนก็ล่ามมาถึงนี่เลยก็แล้วแต่เทคนิคแต่ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมหลบเข้าไปข้างในเพราะว่าจะได้ไม่แหลมเพราะว่าถ้าเราทำเป็น angle 45อย่างเงี้ยเวลานั้นปุ๊บมันจะเป็นมุมคมเราจะไม่นั่นกันนะคะโอเคนะคะเป็น edging ก็คือไอ้ตัวนี้ กับตัวทันมน นะคะเราก็จะครอบมันไปอย่างนี้บริเวณที่เป็นกับตัวเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะเนี่ยครอบไปเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ยิงแดบยิงกาวไปนะคะเวลานั้นเขาก็จะตัด angle เป็นแบบนี้ค่ะ นะเพื่อเก็บมุมเพราะว่าถ้าอย่างนี้มันร่วงๆมันก็ไม่สวยเนาะก็ใช้เทคนิคช่างนิดนึงคือตัดปาดมันแล้วเอาด้านที่ไม่คมอ่ะด้านที่เป็นเนื้อPVC อ่ะมาไว้ตรงนี้แทนนะคะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ชนไปตรงนี้ ก็เทคนิคช่างนะคะแล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะใช้ยังไงเลย ถ้าเป็นทันมนก็ใช้ได้เหมือนกันใช้แทนกันได้แต่ว่าถ้าใช้ทันมนเช่นตัวแดบเนี่ยมันจะโตนิดหนึ่งมันจะกว้างนิดหนึ่ง นะคะโอเค ส่วนอีก part หนึ่งค่ะ อีก part หนึ่งจะเป็นตัวจอย ตัวจอยนี่คือเราใช้ในส่วนของประตู ที่ต่างกันคนละสีค่ะอย่างเงี้ย คือพื้นคนละสีหรือต่างห้องแล้วเราใช้สีไม่นั่นปกติ SPC สามารถปูลอด ทะลุลงมาจากห้องได้เลยถ้าเกิดในกรณีใช้สีเดียวกันแต่ถ้าในกรณีที่เราใช้ต่างสีเนี่ยเราก็ใช้ นี่ค่ะเขาเรียกตัวจอยเนาะเนี่ย ครอบลงไปอย่างนี้ ระหว่างสีมันก็เก็บความเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเช็ดงานใช้กาวตะปูเข้าช่วยหน่อยนึงเพื่อตึงตัว UPVC ตัวแผ่น ตัวจอยนะคะโอเคค่ะงั้นก็งานก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค ให้สนุกกับการทำงานนะคะค่ะสวัสดีค่ะ